สวัสดีครับ จากแบรนด์ WIBWUB hyper cleaning car นะครับ วันนี้ทางร้านจะมาแนะนำผ้าของทางร้านกันนะครับ ผ้าของร้านมีประมาณ หก ตัวนะครับผม เริ่มตัวแรกนะครับ ก็คือผ้า Perfect นะครับผม ผ้าตัวนี้จะเป็นผ้าอเนกประสงค์นะครับ มีสีม่วงสีเดียวนะครับผม น้ำหนัก ห้าร้อย GSM นะครับ ขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ขอบผ้าจะไร้ขอบนะครับผม เป็นแบบ Knife cut นะครับ ฉะนั้นเวลาเราเช็ดเนี่ย มันจะไม่เป็นรอยเลยนะครับผม แล้วก็ผ้าตัวนี้ใช้อเนกประสงค์นะครับ ใช้ทั้งใช้ได้ทั้งภายในนะครับ เช็ดคู่กับน้ำยาต่างๆ หรือว่าเป็นภายนอกนะครับ เช็ดกับน้ำยาเคลือบสีแว็กต่างๆนะครับ หรือเช็ดเก็บน้ำหลังล้างนะครับผม ตัวนี้ก็จะเหมาะมากนะครับผม ผ้าตัวต่อมาของเรานะครับ ก็จะเป็นผ้า Polisher นะฮะ ผ้าตัวนี้มีสีเขียวสีเดียวนะครับ น้ำหนัก สามร้อยห้าสิบ GSM นะครับผม แล้วก็ขนาดของผ้าอยู่ที่ สี่สิบคูณสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ แบบไร้ขอบนะครับ ขอบเป็น Knife cut นะครับ ไม่ใช่ขอบแบบเลเซอร์นะครับ ขอบ Knife cut เขาจะไม่มีความแข็งนะครับ ซึ่งเวลาเราเช็ดเนี่ย เวลาเราพับผ้าเราเช็ดอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับผม แล้วก็ตัวสแตมป์ของผ้าทุกตัวของทางร้านนะครับ จะเป็น pressure stamp ฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีความแข็งของตัวผ้าเลยนะครับ ผ้าตัวนี้จะเหมาะกับงานที่เอาไว้เช็ดพวกเคลือบเซรามิกนะครับ เคลือบเซรามิก เคลือบแก้วต่างๆ เช็ดได้เลยครับ เก็บละเอียด เนื้อผ้าของตัวนี้จะเป็นเนื้อแบบทอซ่อนขนนะครับ อ่า ปลายขนจะไม่เห็นนะครับ จะเป็นการทอแบบซ่อนขนนะครับผม จะไปเช็ดเคลือบเซรามิกนะครับ เช็ดแว็กต่างๆนะครับ เช็ดแว็กที่มีความเหนียวสูงได้นะครับ จะไม่เป็นขนเลย สามารถเช็ดกระจกโดยที่ไม่เป็นขนนะครับผม อ่า ใช้ผ้าตัวนี้นะครับ ผ้าตัวต่อมาของทางร้านนะครับ จะเป็นผ้ามาตินี่นะครับ ผ้ามาตินี่จะเป็นผ้าสองด้านนะครับ short and long ply นะครับ อันนี้จะเป็นด้านขนสั้นนะครับผม มีสีเดียวครับ จะเป็นสี light grey หรือสีเทานะครับ น้ำหนัก สามร้อยห้าสิบ GSM ขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ อันนี้จะเป็นด้านขนยาวนะครับ ตัวนี้จะเช็ดแว็ก เช็ดน้ำยาทั่วๆไปได้ดีเลยนะครับ จะใช้กับงานพื้นผิวรถ กระจกโครเมียมโลหะต่างๆนะครับ หรือถ้าต้องการประหยัดน้ำยา เช่นเช็ดแว็กต่างๆ ต้องการเช็ดง่ายนะครับ ก็จะใช้เป็นด้านขนสั้นได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นด้านขนสั้น เช็ดง่ายไม่เป็นขนนะครับผม ขอบผ้าก็จะเป็น Knife cut นะครับ เป็น Knife cut จะไม่มีรอยของรอยของความแข็งนะครับผม อยู่ที่เนื้อผ้านะครับ ตัวนี้จะใช้งานกระจกโครเมียมต่างๆได้ดีครับผม ตัวต่อมานะครับจะเป็นผ้า short and long ply เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นผ้ามาการิต้านะครับ อันนี้จะเป็นด้านขนยาว จะมีสีเดียวคือสี pearl นะฮะ น้ำหนัก สามร้อยห้าสิบ GSM นะครับ ขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ นี่จะเป็นด้านขนสั้น ตัวผ้านะครับ ด้านขนยาวจะยาวกว่าผ้า Martini เท่าตัวนึงเลยนะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับงาน Quick Detailer งาน Waterless นะครับ ตัวขนผ้าออกแบบมาให้เช็ดและจะช่วยให้การเช็ดเนี่ยลื่นมากนะครับ จะไม่ทิ้งรอย แล้วก็ตัว พวกเศษสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยก็จะ ไปเก็บอยู่ในเนื้อผ้านะครับ ตัวนี้เลยครับ จะเหมาะกับงาน Waterless Quick Detailer หรือเช็ดน้ำยาเคลือบสีต่างๆ ก็ได้ครับผม ตัวต่อมาจะเป็นผ้าซับน้ำของทางร้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นผ้า Super Dry Double Size นะครับผม จะมีสีเทาเข้มสีเดียวนะครับ น้ำหนัก หนึ่งพันสองร้อย จี เอส เอ็ม เลยนะครับ แล้วก็ขนาด หกสิบคูณสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ตัวขนผ้าจะเป็นขนผ้าแบบเกลียวนะครับ แบบ twisted นะฮะ แล้วก็เป็นการซ่อนขอบแบบไร้ขอบนะครับ เวลาซับน้ำเราไม่ต้องกังวลเรื่องรอยขนแมวเลยนะครับ เพราะว่าการซับน้ำเนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่มีโอกาสเกิดรอยได้สูงนะครับ ผ้าตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากนะครับผม สองด้านมีขนาดเท่ากันครับ หรือถ้ายังไม่สะใจนะครับ จะมีผ้าอีกตัวหนึ่งเป็นผ้าซับน้ำของทางร้านเช่นกัน จะเป็นผ้า มอนเตอร์ฮะ ตัวนี้จะขนาด เจ็ดสิบคูณเก้าสิบ เซนเลยนะครับ มีสีเทาเข้มสีเดียวนะครับผม แล้วก็น้ำหนัก หนึ่งพันสองร้อย จี เอส เอ็ม เท่ากันนะครับ จะไว้ใช้เก็บพวกกระโปรงรถนะครับ หลังคาต่างๆนะครับผม ขอบก็จะเป็นการซ่อนขอบเหมือนกันครับ เป็นขนแบบเกลียวนะครับ ลดการเกิดรอยได้ดีครับผม ครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับ